สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าดำครับ วันนี้พามาทำบุญวันเขาพรรษาครับ พาไปทำบุญถวายสังฆทานถึงปู่ถึงย่า ถึงพ่อตาครับ อ่า เพิ่นเสียแต่หลายปีแล้วล่ะพอดีได้กลับมาถ้าพ่อเพิ่นก็เลยพามาเฮ็ดทำบุญเขาพรรษา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เออสงกรานต์ครับ ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ปู่ย่าครับ ตามวิถีอีสานคนภาคอีสานเฮาล่ะครับ ผมอ่าเดี๋ยวทำพิธีทำหยังเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งครับ ว่าแบบใดแบบใดเนี่ยครับ
ได้ประกอบพิธีกิจกรรมวันสำคัญคือวันสงกรานต์นะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสองตุลาคม นะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ เข้ากันได้ร่วมทำบุญอยู่บ้านแม่มุกเจริญนะครับ พร้อมกับถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้านะครับพร้อมกับตั้งต้นดอกเงิน เมื่อวานนี้ก็เป็นป่าเป็นฝนในช่วงแห้งนะครับพี่น้องเข้ากับ เอ่อยานฝ่ายานฝนถือว่า หมู่บ้านนี้โบโบสมบูรณ์ปานใด นะครับเนื่องจาก เอ่อ สภาพทางอากาศบ่เอื้อปานใด ฝ่าห้องโง่เป็นยานอยู่หมู่บ้าน นะครับ
ทำบุญสงกรานต์ครับ
ครับทางพ่อแม่พี่น้องเข้ากันในรวบรวมนะครับจตุปัจจัย
ไอ้บุญได้กุศลนำกันครับสำหรับ เอฟซี ครับ
ตามกำลังศรัทธานะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อถวายพระคุณเจ้า ให้ได้ใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตามอัธยาศัยนะครับซึ่งมีความจำเป็น อย่างยิ่งนะครับพระคุณเจ้าคนกับ เอ่อ มีนะครับความจำเป็นในการใส่สอยบ่ว่าเป็นในการยารักษาโรคบ่ว่าที่เป็น เอ่อ ต่างๆนะครับที่มีความจำเป็นนะครับ ในส่วนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ดี ก็ได้เร่งให้ความสำคัญเข้าควรที่เห็นต้นดอกเงิน เพื่อถวายเป็นจตุปัจจัยให้ คณะสงฆ์นะครับที่ พ่อแม่พี่น้องเข้านะครับได้อาศัย นะครับเพิ่มบุญเอาไว้นะครับกับรายละเอียดนะครับที่ทาง ผู้นำพร้อมทั้งคณะกรรมการเข้าได้ รวบรวมมานะครับเพื่อที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้อง ให้ได้รับทราบนะครับพร้อมกับ ทางครูบาอาจารย์นะครับได้รับทราบร่วมกันนะครับถึงเจตนาที่พ่อแม่พี่น้องในชุมชนได้ จัดขึ้นนะครับยอดยอดรับนะครับ
อิมินา สักกาเร นะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขารา
วันนี้ว่า
อยากของคุณพ่อสายแมนดี้
นั่งลง
เข้าตามลำดับเลยนะครับ
ปลดหมวกน้ำดำ
เราซ่องอยู่ในสังฆทานนั่นแหละเขาไปถวายก่อน
รำถวาย
ถวายเป็นลูกเป็นลูกไป
น้องพาออก
เออพญาพ้นยังอยู่ เอามาเลยไปเราเด้อ ลงไปแล้ว
หนูอยู่เฉยๆแม่ถ่ายวิดีโอให้พ่อ
เออ ต้องร่วมต้อง
พ่อไปถวายสังฆทานลูก
เอ่อที่เข้าแยกออกจากต้นดอกเงินนะครับคงที่เป็นช่วงสุดท้ายพอดีนะครับ มาถวายสังฆทานนะครับเริ่มบาทนี้ ครับ เออ เอากับแต่เราติดถวายหลวงปู่ศักดิ์เอากับจัดเป็นสองคนไปถวาย เออ ครับฝากว่ากันนะครับเพื่อให้มันเกิด ความเรียบร้อยนะครับเป็นขั้นตอนผมกับขออนุญาต นำเรียนนะครับเป็นขั้นตอนไป นะครับเพื่อเข้าที่บ่ได้สับสน
เรียกว่าบุญเจาะจง เจาะจงไปหาชื่อผู้นั้นผู้นี้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้เด้อ ที่เป็นที่
เท เลย
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
อาทีหมดทำไมล่ะ
มาเตภวัตวันตรายโย
เราก็ไล่ลงจากหัวตา
สุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจาย
เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด
สาธุ สรงน้ำพระ